ก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปปฏิบัติหน้าที่ทางภาคใต้ลงพื้นที่ภูเก็ตนะคะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้รับรายงานจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศว่ารัฐบาลสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาได้ออกคำสั่งอภัยโทษลูกเรือประมงไทยทั้งสี่คนที่ถูกจำคุกอยู่ที่เกาะสองส่วนจะส่งกลับมาประเทศไทยเมื่อไหร่อยู่ระหว่างการประสานนะคะกับทางเมียนมาก็คาดการณ์ว่าเร็วที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้แต่ยังบอกไม่ได้นะคะว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่ทีนี้ถามถึงขั้นตอนนะคะในการอภัยโทษว่าไทยเนี่ยดำเนินการร้องขอไปหรือว่าทางการเมียนมาดำเนินการให้เลยนายกรัฐมนตรีแพทองธารบอกว่าไทยเนี่ยได้มีการขออภัยโทษไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ติดตามมาโดยตลอดค่ะเนื่องจากว่าก็ต้องดูในส่วนรูปคดีด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
และในที่สุดก็สิ้นสุดกระบวนการค่ะก็จะมีการตกลงกันว่าจะมีการปล่อยตัวซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของเช้าวันนี้นะคะ
คือลูกเรือประมงทั้ง สี่ ท่านนะครับที่ถูกจับกุมตัวไปเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนับเวลาสิริรวมณเวลานี้เนี่ยก็กินเวลา สี่ เดือนเต็ม
ค่ะ
ซึ่งระหว่างที่ถูกจับกุมตัวไปเนี่ยนะครับก็มีข่าวออกมาตลอดว่าเดี๋ยววันที่ช่วงธันวาคมจะถูกปล่อยตัวบ้างละก่อนปีใหม่จะถูกปล่อยตัวบ้างละหลังปีใหม่จะมีการปล่อยตัวออกมาบ้างละแต่ปรากฏสุดท้ายเรื่องก็ยังเงียบจนกระทั่งนำมาสู่เช้าวันนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยข่าวดีนะครับว่าทางการเมียนมาเตรียมที่จะ
อืม
ปล่อยตัวชาวประมงทั้งสี่ท่านแล้วนะครับหลังจากที่แถลงข่าวไปครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการโพสต์เรื่องนี้นะครับลงทางโซเชียลของท่านนายกรัฐมนตรีโดยระบุข้อความว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับแจ้งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมรัฐบาลเมียนมาได้ออกคำสั่งอภัยโทษลูกเรือประมงไทยทั้งสี่คนบนพื้นฐานความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันและเป็นผลพวงจากความพยายามหารืออย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องตอนนี้ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเร่งดำเนินการเพื่อนำลูกเรือประมงทั้งสี่คนกลับสู่ครอบครัวโดยเร็วที่สุดและขอบคุณรัฐบาลเมียนมาต่อการตัดสินใจดังกล่าวด้วยนะครับส่วนรายชื่อของลูกเรือทั้งสี่คนนะครับที่จะได้รับข่าวดีได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอันเป็นที่รักแล้วนะครับสี่ท่านประกอบไปด้วยคุณสุนันท์มงกุฎทองอายุ หกสิบแปด ปีคนนี้เป็นผู้ควบคุมเรือนะครับคุณสมปองวิวัฒน์อายุ หกสิบเอ็ด ปีคนนี้เป็นช่างเครื่องคุณถาวรพรหมนิมิตรอายุ หกสิบสี่ ปีเป็นช่างเครื่องเช่นเดียวกันและอีกหนึ่งท่านก็คือคุณวิโรจน์สะพานทองณนครคนนี้อายุมากที่สุดเลยนะ หกสิบเก้า ปีเป็นลูกเรือในเรือประมงลำนี้นะครับ